สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านชมกล้วยไม้เอื้องสายเสริฐอินโดนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามมากอีกชนิดหนึ่งนะครับ หลายท่านที่ชอบเลี้ยงกล้วยไม้ป่านะครับ ก็น่าจะรู้จักกล้วยไม้ชนิดนี้ดีนะครับ เนื่องจากว่ากล้วยไม้ชนิดนี้คนเลี้ยงกันเยอะนะครับ มีคนปลูกกันเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ออกดอกบานพร้อมกันแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับกล้วยไม้ตัวนี้นะครับ ผมได้ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาหนึ่งกระถางนะครับ หลังจากที่เขาออกดอกไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมก็มาแยกก่อนะครับ ก็เลยได้มาห้ากระถางด้วยกันนะครับ นี่ครับ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ช่วงออกดอกก็เดือนมกราถึงมีนานะครับแต่กล้วยไม้ป่าแต่ละชนิดนะครับ การออกดอกเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เขาจะตามสภาพอากาศพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่นะครับ อาจจะออกดอกช้ากว่านะครับ แต่บางพื้นที่ก็อาจจะออกดอกเร็วกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะออกดอกไล่ๆกันไปนะครับนี่ยิ่งถ้าเราได้เลี้ยงแบบกอใหญ่ๆนะครับนะครับ เวลาออกดอกมาเขาจะห้อยระยะลงมา ช่อดอกของเขาออกมายาวๆแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นม่านเลยสวยงามมากนะครับ อันนี้ผมก็ได้แยกหน่อนะครับ ก็เลยดูดอกของเขาแบบน้อยไปนะครับ นี่ครับ หอมมากนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ จะหอมมากนะครับข้างนอกนี้ก็อาจจะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ นิดๆนะครับ แต่ในวิดีโอนี้มันจะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ วัสดุที่ผมใช้ในการปลูกก็ถ่านนะครับ ถ่านละเอียดแบบนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็รองก้นด้วยถ่านใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อิฐแดงนะครับ เพื่อที่น้ำจะได้ไหลผ่านออกจากก้นกระถางได้ดีนะครับอีกกระถางนี้นะครับ ได้เลี้ยงไว้กับกับมะพร้าวนะครับ กับมะพร้าวเนี่ยมันอมน้ำเกินไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เขาออกดอกไปแล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจากกับมะพร้าวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ย ฝนตกหนักนะครับ ก็เลยทำให้กล้วยไม้อ่ามันเน่าตายนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ นอกนั้นก็ผมได้เปลี่ยนกระถางไว้แล้วนะครับ ถ้าบางท่านที่อยู่พื้นที่ที่ฝนตกเยอะนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนแบบนี้ดีกว่านะครับ ใช้ถ่านกับอิฐแดงนะครับมาผสมนะครับ กับมะพร้าวก็ใส่ได้นะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ การหาซื้อก็หาซื้อไม่ยากนะครับ ตามกลุ่ม Facebook นะครับ หรือ Shopee ก็มีขายนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ออกหน่อเก่งมากนะครับ เราซื้อมาแค่กระถางสองกระถางนะครับ เดี๋ยวผ่านไปประมาณหนึ่งปีสองปีนะครับ ก็ได้หลายกระถางอยู่นะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้คือต้นใหม่ๆของเขานะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวได้หลายต้นเลยนะครับ การฉีดปุ๋ยก็ผมจะฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับ บางทีก็เดือนละสามครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็เอาฮอสโมโคสแบบนี้นะครับ ก็มาโรยใส่เอาไว้นิดนึงนะครับ เราถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกดอกของกล้วยไม้ป่าต่างๆนะครับ เดือนมกราคมกุมภามีนาจนถึงหลังสงกรานต์นะครับ กล้วยไม้ป่าต่างๆก็จะทยอยออกดอกบานกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีกล้วยไม้ป่านะครับ สวยๆออกดอกอีกก็จะถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ